อีเอื้อยใหญ่อยู่ กูหมายถึงคุย
สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงสุขุสุคน
มาเมื่อกี้นี่วานเขาเจ้าเห็ดแล้วแล้วมื้อแลงยังไปส่ง
สบายดีสุโมสุบอนพี่น้องเนาะ
เออพออาทิตย์ประคำจังหน่อยยังออกไปส่งเราก็ได้ ออกไปนอนนำ
สบายดียามบายบายพี่น้องเนาะ บายห้ามอย่าไปใกล้
ป้าอ้วนดี
ตัวใหญ่อ้วนบึกเลยพี่น้องเอ้ย โอ้100 โลบ่ เป็นเซลพี่น้องเอ้ยผม ตัวละโลโลกว่า
เนาะตัวงามมาเลย
งามงามรุ่นนี้งาม
งามเนาะมันงาม
ถือว่างามแล้วซ้ำ
จัดการเลยบ่
แม่นแล้วต้องนอกนะ ปลา100 โลพี่น้องเอ้ยก็สิใหญ่เติบอยู่ ตัวใหญ่ หลายเติบอยู่ดอก ตัวใหญ่ๆเลย
โอ้ยชุมเจ้าเอ้ยไปว่าบ่วงนะฮุบไปไว้อีกก็ได้มันขูดบ่เบิดปานนั้น ขูดเก็ดปลาน่ะ
ยกชุดเลยวะ ไอ้ข้าเจ้านะ เปิดแล้ว อ๋อพี่น้องเอ้ย สบายดีสบายดี
มันยืนตากแดด
จากโน่มามาครับ <coughs> มามามา ไปรถไปรถไปรถ ป่ามาเลยพี่น้องเอ้ย ร่วมด้วยช่วยกัน ใจใจ เอ้ยใจเด้อ
บ่ต้องมือดับ
ยังยาวพี่น้อง <coughs> ปลา100 โลเนาะ ก็สิทอดอย่างเดียวบ่ได้ไดพี่น้อง เพิ่นน้อยก็ต้มข้างใน ดีบ่ บ่เตียงมาต่ออีกบ่ หรือจั่งใด พอบ่ พี่ลุงอ่างน้ำตักพี่ ใส่กันคนละไม้ละมือพี่น้องเอ้ย เดียวกัน แม่น มีปลานิลนี่แล้ว
ในน้องอ้วนเลย
โอ้ คันน้องเขาอ้วนเจ้านี่โมโน่ ไปลงไปเอามะพร้าวซุมื้อแล้วบอกว่า เป็นไงไงพี่น้องเอ้ย เป็นยาวๆ พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ ซอยกันนี่ พอโรงเรียนก็มาละ
100 โล
มุ้ยบอลเข่าพอโรงเรียนเลย
ยังบอก
มุ้ยบอลเข่าครับ
นั่งเบิ่งเป็นกำลังใจ
นั่งเบิ่งเป็นกำลังใจให้ 100 โลบ่ธรรมดาเด้พี่น้องเอ้ย
100 โลบ่นี่นะ
เออ โลละ 90 โล 90 100 โล 9,000 พี่น้องเอ้ย <coughs> เข้าปากมันก็มี เจ้าเจหนวดมาแล้วพี่น้อง เจ๊หนวดมาแล้ว
30 โลแหละ
หึ เฮาบ่จักเลยลุง
โอ้ย สบายดีพี่น้อง
สบายดี
100 โล
<laughs> รองผู้จัดการบ่
มันต้องไปหาเตียงมาก่อน
อืม
จะไปนั่งก่อน บังกล้องแล้ว
บังกล้อง บังกล้อง เดี๋ยวนั่งให้กำลังใจก่อน มาแล้วจั่งเข้าเปลี่ยน
โอ้ มึงได้หลายบ่คืน ฮะ คืนนี้ได้เขาว่าได้ 2-3 ล้าน
บ่ลุงแหละ เขาเฮ็ดอะไรก็ เขาเฮ็ดอะไรก็ น่ะ ว่าแล้วว่าฮู้ แต่ค่อยผู้เดียว
ฮู้ ฮู้ ค่อยจะซอย
เออ
ลาเลยเด้อพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี ย่านมันติดเหลือง
แม่นแหละ
มันกระทึก
ปลา 100 กิโลพี่น้องเอ้ย สิเฮ็ดปลาทอดบ่ ปลาราดพริกเนาะ ปลาราดพริกพี่น้องเอ้ย เฮ็ดปลาราดพริก
อันเล่
ลงกินได้ไหมนะ ยังอันนี้เก็บปลาเขาบ่ได้นี่นะ เฮ็ดให้แต่ผู้เดียว
ช่วยกันพี่น้องเอ้ย คนละไม้ละมือ
เห็นบ่
นี่เป็นตอน ร่วมด้วยช่วยกันพี่น้องเอ้ยเนาะ คนละไม้ละมือ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกคนหลายๆ พี่น้อง
นี่ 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 ใส่นี่เด้อ
ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ ในคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้สบายดี
มาเทิงนี่นะ บ่มีปัญหา ลมพัดมา ล้างยากเด้ มันเป็นโตเด้
อะไรหนู เชือกยังไว้นะหนู เชือกยังไว้นะ เล่
ยาวๆ ไปเลย
มาทางนั้นก็ได้นี่
ไปนอน กลางคืนบ่ได้นอน
มีเวลาหลับเวลานอนเนาะ
เบิ่งเจ้าบ่อยากนอนบ่จัก มา ผมไม่ใส่บาตร
ซ้ำก่อนจ้ะ ฝากหน่อยเด้อ
ฝากอีก มีฝากอีก อย่ามันเสีย ผ้าเข่าได้เนาะ ไปได้ลุง จวด ร่วมด้วยช่วยกันพี่น้องเอ้ย คนละไม้ละมือ เพื่อสิเสร็จนี่ก็หลายชั่วโมงเติบ <laughs> หยอกอีกได้พี่น้อง มังกรน้อย
กินบ่เบิดเป็นขม ไปฮู้อยู่นะ
ขมเกินว่าซั่น
ขมหยังวะ เจ้าจะคอยยกคอยยกนะ
เถียงกันหน่อยเนาะ
น้อยพอลุงเอ้ย
เอาโตนำเลย
ใครแต่แม่ครัวหลายพี่น้องเอ้ย ซอยกันคนละไม้ละมือ เถอะ
น้าเจ้าน่ะนี่นี่
ซอยกัน ซอยกัน อีกสักครู่ก็แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ บ่ไข่พ้นมาเต็มแม็กเลยเนาะ จวดขนาดผ้าเพิ่นนี่
มันจะได้เห็นอยู่นี่
เหลือมมามาบเลย ฝุ่นบ่ควันก็มาแล้วพุ่น ไหวบ่พ่อเดือน
ไปละ
แม่ครัว พ่อครัว เสร็จแล้ว แล้วก็กินพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกินอีกเด้นี่ เฮ็ดกิน สมชื่อเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ยเนาะ
เจ้าออกไปช่วยมึงไหมเจ้าน่ะ ไป ไป
หาเฮ็ดเวียกก่อนเด้อพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆ พี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้สบายดี